สวัสดีฮะท่านผู้ชมพบกับผมน็อต Mikoto แคทเกมมิ่งและวันนี้เราจะมาทำนิดนึงต่อจาก part ที่แล้ว ที่ เนี่ยผมเผากระจกตั้งไว้ นะฮะเราจะมาทำ ป้าย welcome กัน โอเคเริ่มกันเลย เลยขุดขุดขุด โอ้โอ โอ้โอโอ้โอ ออกไป พลาดนิดนึงนี่ตกเลยนะฮะ <laughs> เนื่องจากเนี่ยมันอยู่ที่ชั้น0นะไม่มี bedrock กั้นด้านล่างด้วย อ้าวผมวางไม่ได้เหรอโอเควางได้ เฮ้ยทำไมลอย <laughs> โอเค ทำไมลอยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมกระโดด2ทีแล้วมันจะนั่นนะ โอเค โคตรน่ากลัวเลยฮะด้านล่าง <laughs> ที่ต้องทำนี่คือผมจะตั้งเป็น shop ด้านล่างนะฮะ แล้วก็เนี่ยประตูนี้เข้าไปยัง slime farm ได้เลย อ๋อผมเข้าใจระบบละพอผมจะตกไปในเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมา เหมือนกับเป็นระบบ save อะฮะ save ไม่ให้ร่วง ลงไปโอเคก็ดีเหมือนกัน โอเคสูงครับประมาณนี้ ความกว้างได้แล้วนะ โอเค มันมืดไปหรือเปล่า โลกใต้ทะเล คงไม่มีใครคิดทำอะไรบ้าๆแบบนี้หรอกนะ โอเค ทำเล็กๆก่อนนะสักวันค่อยมาขยาย โอเคฮะเอาประมาณนี้ น่าจะ ไม่พอหรือเปล่า มีอะไรเป็นเอามาชั่วคราวได้ก่อน เอามาวางชั่วคราวก่อน โอเคฮะตอนนี้เราก็ได้ห้องมาแล้ว ก็มาทำโต๊ะคราฟ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ทำประตู หนึ่ง สอง รู้สึกว่ามันจะไม่ หนึ่ง สอง แบบนี้ดีกว่า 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 มีไอเดียดีๆ เร็ว รีบแตก รีบแตก แบบนี้เหรอ แล้วเราก็วางอันนี้ กลาง หน้า ก็โอนะ แล้วก็เข้าไป เดี๋ยวเราจะทำไอเนี่ย โอเค ขึ้นไปด้านบนก่อนนะ เอาป้ายตรงนี้ออก อ้าว ไม่ออกเหรอ เร็วๆ อย่าโดนน้ำ เอ้ย ลงไปดิ ได้ยินเสียงซอมบี้ ฮัลโหล อยู่ไหน เอ้ย ลืมเอาอันนั้นมา บล็อก spawn โอเค เดี๋ยวเราค่อย ลงใหม่ ลงไปก่อน โอเค เราก็วางป้ายตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน Welcome Welcome ยินดีต้อนรับสู่ความตาย <laughs> โอเค เราปักไว้ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาบล็อกอันนี้ก่อน บล็อก spawn เนี่ยมันมีความ เดี๋ยวมันเกิดได้ไงเนี่ย ไป ตายซะ มันเกิดตรงไหนอะ ไปปักตรงนี้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปปักถอด โอเคฮะ เราก็จะ ทำแบบนี้ ดูนะฮะ ปึ๊บ ดูดิ อ้าว ทำไมมันไม่ดูดน้ำฮะเพื่อนผู้ชม ทำไมไม่ดูดน้ำล่ะครับ เอา ไม่ดูดน้ำ ทำไมมันไม่ดูดอ่ะ ปกติมันต้องดูดน้ำดิ เงิบ เงิบ ว่ามันเปียกน้ำอยู่แล้ว ไม่นี่ ถ้าเปียกน้ำมันจะมีไอเนี่ยมันจะมี เปิดได้ดู spawn เนี่ยมันจะ สีค้ำๆนะ ถ้าไม่เปียกน้ำ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนวิธีเป็นอันนี้แล้วกัน ทราย วิธีเบสิก <laughs> โอเคแล้วก็ is warp intro เอา farm not save now let try hacker <laughs> อ๋อมันมีน้ำอยู่รอบๆป้ายมันก็เลย ไม่เซฟ โอเคเราจะวางแบบนี้แบบนี้แบบนี้ งงเลยทำไม ฟองน้ำไม่ดูดน้ำ ว่าน้ำเยอะเกินน่าจะไม่เกี่ยวมั้ง ถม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  พอหรือเปล่า ไม่พอก็ต้องพอวะ ไม่พอฮะ เอานี้มาก่อน โอเคครับ ลองดูอีกทีนะ มันก็ไม่ดูดอะ บ้าจริง หวานตัด ถอด มันแหลกอ่ะ เอา ใช้วิธีเดิมไม่ได้สินะแหลกแบบนี้ เราจะปิดประตูไว้ก่อน โอเควางทัน ซุปเปอร์ดีเลย โอเค บัฟหมดแล้ว โดนน้ำไม่ได้แล้ว เรามีอันนี้นี่หว่า ทำไมไม่ขุดกันนี่ <laughs> โคตรโง่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเผา โอเคฮะ part นี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ดีกว่า โอเค ก็โออยู่ สวยดี เปลี่ยนด้านประตูดีไหม มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> สิ่งที่คิดคือเดี๋ยวผมต้อง ครับกล่อง วางไว้ เอ้ย ตรงนี้ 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 มันแคบเกินไปหรือเปล่า โอเค ได้ละ ประมาณนี้แหละ ช่องที่เหลือนี่ก็เอาหีบที่เป็นไอ้นั่นอะแท็บเป็ดอะเขาเรียกอะไรนะ หีบกับดัก โอเคฮะ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม อาจจะเป็น part สั้นๆ เพราะผมทำแยกออกมาจาก EP 5 นะฮะ น่าจะ 5 เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ แล้วกันใหม่แล้วนะ บ๊ายบาย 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 โบกมือ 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 โบกมือ